เฮ้ย ปิดท้ายก่อนบ่ ตาเจ๊กไปบ้านยางเลยเด้อ เพิ่นเอาไปบ้านยางเลย ปื้ย แผนกเข็นรถนะคะ แผนกเข็นรถ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้ก็ขบวนกำลังจะออกเดินทางนะคะ มีรถพ่อเจ๊ก สวัสดีค่ะพี่แลน สวัสดีครับ ไปได้แล้ว บ้านยางไปได้แล้ว ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว บ้านยางไปได้แล้ว ไปได้ บกหมดแล้วเขาว่า จ้าพี่แลน เดี๋ยวหนูให้น้องอ้นต่อนะคะ เขาว่าให้น้องอ้นไลฟ์ข้างบน น้องเลิศรัก เจ้าโทรบอกตาโพดเดินทางเลย ออกมาบ้านยางว่าซั่น นี่พี่อ้นกำลังมา หนุ่มไฮโซน้ำไม่อาบนะครับ ขึ้นไป เอาไม้กันสั่นไปนำ
อุ้ย อย่าเอาคอตัวนี้มาต่อ ไอ้ที่เป็น
เธอเป็นมาละไป เขามาแล้ว
สวัสดีนะครับแม่ๆ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้พ่ออู๊ดปัดดินให้อุ้มบุญอยู่
เดี๋ยวก็ไปล้างอีก
โอ้ย กล้องเขาเป็นยังไง นี่ก็ขอบคุณไปยังพี่เสือพี่สิงห์นะครับผมที่ได้มอบอาหารให้กับกลุ่มช้างที่ไปบ้านทราดนะครับผม เยอะมากเลย สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพี่อัน ไม่หนาวครับ วันนี้ไม่หนาว น้องดาวออกเดินทางแล้วน้องดาว สวัสดีครับ พี่จุรีรัตน์ สวัสดีครับ อันนี้พี่เลิศขึ้นรถตัวเอง แล้วก็รถกระทิงของเราอยู่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลัง ไปกันทั้งโรงเรียนนะ อย่า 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 พี่อันบอกว่าลูกสาวข่อยคือมามุนโอลูกแต่พ่ออูดครับว่า
ไปอาบอยู่พุ่นพี่อัน
จะไปอาบน้ำอยู่บ้านครับผม ไปอาบน้ำอยู่บ้าน จะพาไปอาบน้ำอยู่บ้านครับผม สาธุครับ สวัสดีครับ พี่กนกวรรณ น้องดาวออกนำหน้าแล้วน้องดาว เราให้ดูบรรยากาศ ด้านบนก่อน อะ
เดี๋ยวพี่อันมาขี่รถนำผมบุญเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่กาฟิล ไม่ได้ไปครับผม พี่บัวไม่ได้ไปนะครับผม
พี่บัว งานกฐินพี่บัวดี ตอนบ่าย
พี่บัวรองานกฐินตอนบ่ายเนาะ เออ เยอะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับพี่ออนอนง ถ้าอยู่บ้านทะละเสร็จเร็วก็ได้ไปกับพี่บัวตอนบ่ายอยู่ครับแม่ๆ <laughs> มา ใครจะไปร่วมทำบุญกับแก๊งของเรา ขึ้นรถมาได้นะครับผม มี 10 ล้อหนึ่งคัน แล้วก็ 6 ล้อหนึ่งคัน ไปที่บ้านทะลาดนะครับผม ไปที่บ้านทะลาด เป็นบ้านเกิดของพ่ออู๊ด แม่ค่าย แม่สม พ่อเสม พ่อเติ่ง แม่อั้น แล้วก็พี่อ้นนะครับผม ทำบุญที่บ้านเกิด บุญกฐินบ้านตัวเองนะครับแม่ๆ แน่
รถช้างเป็นจังได เมารถช้างบ่
โอ้ ถามว่าเมารถช้างบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง
เมาบ่
รถช้างนี่โยกซ้ายโยกขวาเลยครับ
เป็นลายตาเลย
แม่นครับ เป็นลายตา เว้ย ดึงไปแล้วบ่กินได้เพิ่นนี่ อ๋อ นี่คือท้องเสีย น่าจะถ่ายท้องยืดตัวหรือเปล่าครับแม่
ใช่ ยัง
นาโน่ท้องเสีย ครับผม บางคนไหนก็ไม่ผิดครับ อาจจะมีลมเข้านิดนึงนะครับแม่ๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เอ๊ะ อุ้ย อันนี้มีพ่อมหา แล้วก็พ่อพาย พ่อเงินไปด้วยนะครับผม ไม่ได้นำไปไหน เสียงท่อนี่สุดๆ เลยครับแม่ๆ เสียงท่อ เนี่ยครับ บรรยากาศครับแม่ๆ ก็บรรยากาศที่นา ดาวออกหน้าแล้ว
โอ้ย เอารถ
ยังบ่โอน
เอารถขั้นไป
โอ้ แบ่งลูกสาวกินแน่ เอา ข้าว กินข้าว กลับบ้านเกิดทั้งสองครับผม บ้านเกิดทั้งนั้นเลย
รถมา รถมา
โอ้ น้ำลดแล้วแม่ๆ ปกติ มาถึงนี่นะครับ ความเสียหายจากน้ำท่วม นะครับผม กล้องเขาปลิวเลย แป๊บนึงนะแม่ๆ อ้าว นะครับผม นะ พี่เลิศถือข้าวไว้ด้วย
เสียงรถแสดงก็ยัง
สุดยอดได้เสียงรถ แม่ๆ FC หัวฟูเบิด ครับผม พ่อเติมครับ แม่ๆ FC ฟังเสียงท่อนะครับผม มาเลย มา เออ เดี๋ยวจะไปยังนึงไปมากินเหรอ นี่ สวัสดีครับ นภาราสวัสดีนะครับ เนี่ยบรรยากาศน้ำท่วม แต่ยังก็ลดลงไปเรื่อยนะครับแม่ๆ ลดลงไปเรื่อย ครับผม มาครับ มาครับ มาอยู่กับเด็กๆ นะครับผม ในแก๊งของเรา ไปกฐินที่บ้านเกิดนะครับผม ไปทำบุญกฐินที่บ้านเกิด กฐินพี่บัวนะครับผม ถ้าจัดช่วงบ่ายก็น่าจะได้ไปนะครับแม่ๆ เพราะว่าพี่เลิศก็ไปทำบุญกฐินอยู่ที่บ้านเกิดนะครับ อยู่ที่บ้านเกิดบ้านทลา ถ้ากลับมาทันก็น่าจะได้ไปนะครับผม แต่แก๊งสายบุญครับแม่ๆ แต่แก๊งสายบุญ ดู แม่ๆ ดูดีๆ เนี่ยครับผม พุงออกแล้ว มาครับแม่ๆ ยินดีต้อนรับนะครับ ครับ ยังเลยครับผม ยังไม่ถึง กำลังเดินทางออกไปนะครับผม ไม่ครับ ถ้าขึ้นรถจะไม่กินอะไรเลยนะครับ สาวอุ้ม เพราะว่ายังไม่ชินกับการขึ้นรถเท่าไหร่ นานๆ ขึ้นทีครับแม่ๆ นานๆ ขึ้นที ก็เลยยังไม่ชินครับ เท่าไหร่ สวัสดีครับ คุณแม่เกสร ครับ มีแต่คนซิ่งๆ เลยวันนี้ ทั้งพ่อเลิน พ่อเตอร์ พ่อจิ๊กก็ซิ่งนะครับ สาธุครับ ผมถามพี่เลิศกินอะไร สวัสดีครับแม่นานะ สวัสดีครับคุณป้าข้างบ้าน งาพี่เลิศข้างขวาจะยาวกว่าข้างซ้าย 9 โมงนะครับผม9 โมง ช่วงนี้มีแต่คนซิ่งๆครับแม่นานะ สวัสดีครับมีพี่นิชาสวัสดีครับ ก็ห่างจาก บ้านตะกลางไปก็ประมาณ กี่กิโลเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่ๆกะไม่ได้ ผมฟูหมดแล้วขนาดผมนั่งเลยโอ้ยโอ้ยอีหยังล่ะพ่อพูดอีหยัง งาไหมโอ้ ตะวัดไตอีหยัง <laughs> มาเสร็จนี่ต้องมีหน้าที่ระทึก ลบลบลบพ่ออูลบลบลบงาไหมลบ ลบงาไหมลบ ลบตั้งหัวเจ้านั่นน่ะ มายัง
แล้ว
มาแล้วโอเค ถ้า งานพี่บัวตอนบ่ายก็น่าจะได้ไปนะครับผมเพราะว่าพี่เลิศก็มาทำบุญที่บ้านเนาะ อันนี้อุ้มบุญกับเลิศรักครับ ยินดีครับผมยินดีครับ <laughs> พี่เลิศบอกซิ่งไปเลยพ่อเดี๋ยว ไปงานไม่ทัน ถ้างานตอนบ่ายก็น่าจะกลับมาทันนะครับแม่ๆ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ มอบให้กับ ครอบครัวพวกเราชาวช้างนะครับ ส่วนรถกฐินของเรานู่นอยู่ด้านหลังนะครับพ่อเจ๊กเป็นคน นำรถกฐินมานะครับผมไม่รู้ว่าใครจะลากหรือใครจะอะไรนะครับ รอติดตามชมกัน แต่แกเป็นห่วงเป็นใยตลอดทางครับ บ้านยางบอกพี่ลมแล้ว คนเยอะครับคนเยอะ <laughs> เออ take care น้องมากเลยดูแลน้องดีมากเลยครับพี่เลิศเรา ยังไงอุ้มไม่เห็นไม่พูดไม่จาเลย เป็นอะไรหรือเปล่า หนูอุ้มเป็นอะไรหรือเปล่าครับ พี่เลิศถามน้องอุ้มหน่อย พี่เลิศถามน้องอุ้มหน่อยเออถามน้องอุ้มหน่อยเป็นอะไรหรือเปล่า เออเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเออถามน้องอุ้มหน่อย พ่อเติ่งพาซิ่งเหรอ เออดูครับดู take care กัน ดูแลกันดีมากเลย อ่ะ อ่ะ สาธุครับผม ก็ ถ้าได้วิ่งเล่นตอนเช้าถ้าแม่ FC ได้เห็นก็ ย้อนคลิปกลับไปดูตอนเช้าได้นะครับผม ไปดูคลิปตอนเช้าได้ เพราะว่าวิ่งเล่นตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ดีใจมาก อ๋อเสียงทอรถไหม เออถามกันแล้วเขาถามกันแล้ว ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ครับ ก็ ชอบ take care สาวๆครับพี่เลิศเราชอบ take care สาวๆ เป็นธรรมดา เลิศชอบสาว ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่สิริรัตน์นะครับผม โอเคครับแม่ๆเดี๋ยว เราไปรอชมตอนถึงบ้านดีกว่าเนาะ เพราะว่าเสียเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดใหม่เพราะว่าเราได้ไลฟ์สดมาแล้ว มาทันงานบัวไหมเดี๋ยว ถ้างานพี่บัวก็ ถ้าเป็นช่วงบ่ายก็น่าจะทันนะครับแม่ๆ <laughs> ใช่ครับดีใจได้กลับบ้านไปหาปู่หาย่า ไปกฐินที่บ้านท่าลาดนะครับผมไปที่กฐินที่บ้านท่าลาด ก็ถึงวัดเนาะแม่ๆเนาะ ถึงวัดเจอกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ